สวัสดีครับ พบกับช่อง Pangya Chalee ในวันพุธที่ 6 ตุลาคม 2564 นะครับ วันนี้ก็สถานการณ์โควิดก็ยังระบาดอยู่นะครับ เห็นว่ามีคลัสเตอร์ใหม่ ก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับการเลือกซื้อหน้ากากอนามัย ตอนนี้ในตลาดก็มีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์แล้ว ส่วนใหญ่ที่เห็นก็คือจะเป็น Made in China แต่ตอนนี้ที่เห็นฮิตๆกันนี่ก็คือที่นิยมนะครับ ก็จะบอกว่าเป็นหน้ากากอนามัยจากเกาหลีนะครับ เป็น KF94 อันนี้ก็จะมาดูกันว่าใน KF94 จริงๆแล้วอ่ะ อันไหนคือหน้ากากอนามัยของเกาหลีจริงๆ หรือว่าอันไหนที่ไม่ใช่นะครับผม ตัวแรกจะมาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นซองสีเหลืองนะครับ แพ็กเกจสีเหลือง KF94 ฮวังซาบังยอก อันนี้เป็นใช้คำเดียวกันเลยครับกับหน้ากากอนามัยเกาหลีแท้ อันนี้คือแบรนด์ LG ครับผม ใช้คำเดียวกันเลยโยมาสคือ อันนี้เปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างของแท้กับอันนี้คือ Made in Korea อันนี้คือ Made in China ตัวนี้ดูรู้เลยครับว่าเป็นแพ็กเกจ Made in China ไม่บอกพื้นที่ผลิตนะครับ ซองสีเหลืองนะครับ อันนี้คือ LG Made in Korea นะครับ อันนี้ 1 กล่องไอ้1ซองมี 1 ชิ้นครับผม In KF นี่คือ 1 ชิ้น ซาชึงครับผม อันนี้ก็คือ 4 ชั้น นี่ก็บอกว่า 4 ชั้นเหมือนกันครับผม แต่ไม่บอกประเทศที่ผลิต แต่ผมดูแล้วคือมันไม่สีนี้นะคือเป็นอะไรที่แบบว่าบางมากแล้วก็อันนี้ก็ขาดง่าย บางครับผมจากที่ทดลองดูใช้ไฟส่องนะครับ อันนี้คือของซองเหลืองนะครับ ซองสีเหลืองซองนี้เราจะให้ดูของที่เป็นเกาหลีของแท้นะครับ ที่เป็น LG เลยแบรนด์ LG เลยแพงๆเลยนะครับ แสงแทบจะเห็นวงของแสงเลย ส่วนอันที่ซองสีเหลืองที่บอกว่าเป็นของเกาหลีเหมือนกัน KF94 นะครับ ดูครับสว่างแบบจ้าเลย4ชั้นเหมือนกันแต่ว่าคุณภาพไม่ได้นะครับ ยังไงเพื่อนๆจะซื้อก็ดูนิดนึงนะครับผม แล้วจะมีอีกตัวนึงนะครับผมเป็น KF94 เหมือนกันบอกเป็น KF94 เหมือนกันครับผม แต่ก็จะเป็นฮันกุกพัน ฮันกุกคือเกาหลีนะครับ กุกพันโบโฮ มาสคือ ซาชิงโบโฮก็4ชั้นเหมือนกันครับผม เป็น3มิติ มีฟิลเตอร์ มีตัวกรอง ห่อหนึ่งมี10ชิ้น อันนี้เป็นชัดเจนครับผม Made in China อันนี้ก็พอน่าจะมีความน่าเชื่อถือได้ครับผม เพราะว่าเขาบอกว่าเขาผลิตที่ China จริงๆ ถ้าเป็นเกรดนี้ถ้า กล้าตีว่า Made in China และตัวหนังสือเนี้ยมีสิทธิ์ได้ขายในเกาหลีนะครับ คือสามารถ วางจำหน่ายในเกาหลีได้ เพราะว่า1คือ บอกประเทศที่ผลิตแล้วก็ ใช้ตัวหนังสือของภาษาเกาหลี แต่ก็ยังขาดอีกตัวหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าขาดมอก.บ้านเขานะครับ เป็นรูปตัว K ครับผม เป็น K แบบนี้แต่จะเป็นวงกลมอะ หรือไม่ก็เป็นบาร์โค้ดอะไรที่เป็น ของเกาหลีที่เขารู้กันนะครับ แต่ตัวนี้คุณภาพก็ได้อยู่ครับ เทียบกันแล้ว กรองได้อยู่ อันนี้ก็หนา4ชั้น อันนี้ก็คุณภาพก็ ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าเทียบกับตัวของ LG เลย อันนี้คือ LG งานเรียบแบบเย็บแบบกริปเลย 3มิติเหมือนกันมีอันนี้เหมือนกัน เขาจะเรียบๆนะครับ แล้วอีกอย่างสังเกตคือเนี่ย ของ LG เลยเขาจะมีที่ให้ปรับดึงได้ครับ ถ้าสั้นยาวหูสั้นยาวจะเอารัดแค่ไหนก็ได้ครับผมเนี่ย สามารถจับปรับได้ ข้อดีของเขา เขาทำแบบนี้เลย LG แล้วก็1ซองมี1ชิ้นครับผม KF94 ของจริง Made in Korea นะครับ งานเย็บจะต่างกันนะครับ ตะเข็บดูจากตะเข็บก็ได้ครับ อันนี้ Made in China นะครับ in China จะเป็นแบบ สามเหลี่ยม ปั๊มลง แต่ของเกาหลีนี่คือ ปั๊มละเอียดมาก สังเกตครับถ้างานแท้นี่คือจะปั๊มละเอียดมาก อันนี้ก็ ปั๊มคล้ายๆกันเลยครับผมกับตัวนี้ ปั๊มรูปแบบเดียวกันเลย แต่ว่าซองสีแดง อันนี้ซองสีเหลืองนะครับ สีเหลืองบาง อันนี้สีแดงหนากว่า ปั๊มก็คล้ายๆกันครับ ปั๊มตะเข็บ สังเกตง่ายที่มาจากจีน แต่ชิ้นนี้มาจากเกาหลีเหมือนกันครับ แต่ไม่ใช่ยี่ห้อ LG แต่งานก็ดีเหมือนกันครับ นี่ครับ แสงก็ผ่านได้น้อยครับผม ตะเข็บก็จะเป็นปั๊มอย่างเงี้ยครับ ของเขาจะเป็นตะเข็บค่อนข้างละ คือดูว่าเป็นงานละเอียดเลยครับผม อันนี้คือ ซื้อมาจากเกาหลีนะครับ อันนี้ ชิ้นนี้มาจากเกาหลี แต่อันนี้ซื้อที่ไทย อันนี้ก็คุณภาพก็น่าจะได้อยู่ เพราะดูจากแสงที่ผ่านได้น้อยนะครับ ส่วนสีเหลืองนี่คือไม่แนะนำเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า มันบางมากแล้วมันก็ มันขาดด้วยครับมันขาดง่าย นี่ยังไม่ได้กำลังจะดึงใส่แล้วมันขาดนะครับ ยังไม่ได้ใส่เลย อันนี้ขาดละ แล้วมันบาง อย่าเห็นแค่ราคาถูกนะครับผม เพราะว่ามันไม่คุ้มเลยถ้าเกิดมันติดโควิดขึ้นมาเนี่ย ดูแสงผ่าน เดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดูนะครับว่า ความหนาน่ะมัน4ชั้นประมาณไหนครับผม อันนี้จากซองสีเหลืองนะครับ รุ่นบาง จะได้4ชั้น แต่บางมากครับผม ชั้นแรกนี่บางๆเลยครับ แบบเนี่ยเห็นนิ้วเลย ที่2นี่เป็นแผ่นทิชชู่ ขาดง่าย 3ก็เป็นบางๆ 4ก็เป็นผ้ารูครับผม ก็สังเกตคือมันไม่มีประเทศที่ผลิตบอกเลย อันนี้ดูแล้วไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ สีเหลืองครับผม KF94 ตัวเนี้ย มันไม่น่าจะมาตรฐานเท่าไหร่ แต่ถ้าเทียบกับหน้ากากของไทยก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าจะใช้แบบของเกาหลีจริงๆ คืออันนี้ไม่ใช่ครับผม ไม่ใช่ของเกาหลีแน่นอน ของเกาหลีเขาไม่ทำแบบนี้นะครับ หน้ากากอนามัยเกาหลีจะไม่เป็นแบบนี้ เขาต้องมีการรับรองที่มากกว่านี้ มีบาร์โค้ด มีรายละเอียด สังเกตนะครับ เป็น 880 นะครับ ขึ้นต้นด้วย 880 รหัสประเทศคือ 880 ส่วนห่อสีแดงนะครับ อันนี้1ห่อ10ชิ้นนะครับผม แต่ราคาก็ไม่แน่ใจครับผม แล้วแต่คนขาย จะให้เทียบคุณภาพให้ดูว่า เพื่อนจะได้ตัดสินใจถูกนะครับว่าควรจะใช้อันไหน อันนี้ก็ผ้าบางมีรูนะครับ จากด้านหน้านะครับดูด้านหน้าข้างในตัวซับ อันนี้จะได้หนากับตัวซับนะครับผม ซับกลาง KF94 ซองสีแดง บอกว่าเป็น3มิติ 4ชั้นนะครับผม ซาชึงโบโฮ เป็น4ชั้นนะครับผม สีแดง ได้4ชั้นเหมือนกัน ห่อสีแดงได้4ชั้น แต่ว่าตัวเยื่อซับน่ะเป็นจะต่างได้มาสองผืนเลย ซ้อนกัน แต่อันนี้จะเป็นผ้ารู แล้วก็ผ้าเป็นเหมือนผ้าแก้ว รูเล็ก รูบางๆ ได้ผ้ารู2ผืน ตัวซับ1แล้วก็ผ้ารูอีก สุดท้ายนะครับ ที่หายใจสะดวก ได้ผ้ารู3ชิ้น ได้ผ้ากรอง1แล้วก็ผ้ารูอีก1ส่วนห่อสีแดงนะครับ ห่อ10ชิ้นเหมือนกัน KF94 เหมือนกัน ผ้ารูอันแรก แล้วก็ผ้าซับ ผ้ากรองนะครับ ผ้ากรองแผ่นที่1ผ้ากรองแผ่นที่2แล้วก็ผ้าบางรู แผ่นที่4ครับผม ก็4แผ่นเหมือนกัน คุณภาพก็ตัวนี้จะดีกว่าอันนี้นะครับ การกรองเทียบแล้ว เพราะอันนี้จะหายใจคล่องรูเยอะ ผ้ารูมีเยอะแต่ผ้ากรองมีชั้นเดียว อันนี้ผ้ากรอง2ชั้นนะครับ KF94 สีแดง Made in China นะครับ ตัวนี้จะขึ้นว่า Made in China แต่เขียนว่าหน้ากากอนามัยเกาหลีนะครับฮันกุกพัน ส่วนนี่นะครับของแท้ๆเลยคือเกาหลีจริงๆเลยให้ดูต้นฉบับเลยว่าของเขา4ชั้นเป็นยังไง อันนี้แบบแข็งๆเลยนะครับ อันนี้คือผ้ารูชิ้นข้างนอก ชิ้นที่1แล้วก็ผ้าเป็นเส้นใยนะครับ เหมือนไฟเบอร์ใยแก้วเลย แต่ไม่ใช่นะครับ เป็นใย น่าจะเป็นใยโพลีเอสเตอร์นะครับ แข็งๆนะครับเนี่ยได้ยินเสียงเลย จะแข็ง แล้วก็ผ้าซับนี่จะหนามาก เท่ากับอันเนี้ย2อันเลยครับผม เท่ากับอันนี้2ผืนที่แนบติดกันนะครับ เนี่ย ผ้ากรองเขาชิ้นหนึ่ง หนามากแล้วก็ไม่ได้ขาดง่ายๆเนี่ยครับโอ้ต้องดึงแรงถึงจะขาด นี่ของ LG แล้วก็ผ้ารูขนาดผ้ารูก็ยังหนากว่าเลยครับผม รูระบายอากาศที่ให้หายใจสะดวกนะครับ ของเกาหลีจริงๆก็คือ1ซอง1ชิ้นครับผม อินเกยิบ อินเกยิบ1ซอง1ชิ้น ซาชึงครับผม4ชั้นหน้ากากอนามัยเกาหลี LG ตัวนี้มันหาซื้อไม่ได้อยู่แล้วครับผม แต่ก็มาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูว่าหน้ากากอนามัยเกาหลีจริงๆอ่ะมันต้องประมาณนี้ อันนี้คือของต้นฉบับว่าประมาณนี้ แต่ถ้าแบบจะแอบอ้างจริงๆก็คือ ซองที่คุณภาพที่ใกล้เคียงนะครับ ที่ดูแล้วว่ามีตัวกรองที่หนา เพียงพอก็คือสีแดงนะครับผม ผมไม่มีเจตนาที่จะมาหักล้างอะไรของใครนะครับ แต่คือมานำเสนอให้เห็นว่า เราควรจะซื้ออันไหนครับผม เพราะว่ามันก็สำคัญนะครับ โควิดมันยังไม่หาย ถ้าหน้ากากมันมีส่วนช่วย ก็ควรจะเลือกที่ของที่มันมีคุณภาพที่สามารถเซฟชีวิตเราได้นะครับผม ดูแลนะครับสุขภาพโควิดยังไม่หายไปจากบ้านเราง่ายๆ เลือกหน้ากากอนามัยก็ดูที่มั่นใจนะครับ ผมรีวิวให้ดูแค่บางส่วนนะครับ ในตลาดก็ยังมีอีกหลายยี่ห้อหลายแบรนด์ แต่ถ้าเป็น KF เกาหลีนี่ผมก็เจอแค่2ชิ้นตรงนี้ แล้วก็นำมาให้เพื่อนๆดูแล้วครับว่าตัวไหนเป็นยังไง อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจนะครับผม ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ